อันนี้เดียวเชี่ยวชาญ
โอ้อ่าอ่ามือสองอ่ะ มือออกกำลังมือออกกำลัง
สิพาไปเบิ่งหม่องคนหนูโอ้ยหนูคือขุด ขุดหนูขุดหนู ขุด
แปลวแปลวคือทางออกทางออกแปลว โอ้แปลวแปลว
บ่บ่ต้องทะเลาะกัน
รูเยอะมันรูตรงไหนบ้างรูนี้
ตรงนี้สองรู
อันนี้สองรู
ทางแยก
ทางแยกอันนี้อีก
ทางนี้อีก
อีกรู
แยก
แล้วมันจะไปออกตรงไหนครับเนี่ย
ก็นู่น
อ้วนไปดักฝั่งนู้นไปดักฝั่งนู้น ไป เวลาคนมาซื้อหนูก็อย่าต่อไปเนาะ
แม่น
เออกว่าจะได้เนาะ เอาใครจะใครสนใจหนูมานะ โอ้ย โอ้โหไหม เอาพ่อโอ้โหไหมพ่อโอ้โห โอ้โหไหม
โอ้โห
โอ้โหอีหลีเนาะ
แมน
โอ้
โอ้โห ว้าย
อ่า ตัวใหญ่นะเนี่ย
ตองออกมา
หนูถ่ายโกโปรอยู่ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เห็น
อ่าอ่าชิมเลย
โอ้ ย
จิบจิบ
ยังไม่เคยกิน
ชิมเลย
จิบจิบ
เฮ้ยโชว์ให้ครบก่อนสิ
อ่าเหรอ
โอ้ยใจเย็นเนาะ
อ่าถ่ายถ่ายรูปก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน
อันนี้หนูย่าง
ครับนิ่ง
หนูย่างหนูย่างเอง
หนูย่าง
เห็นเนื้อเนาะ
เห็นเห็น
ครับ
หนูย่าง
ผมนึกว่าไก่ย่าง
ไม่ใช่หนู
ย่างมาหอมๆเลยเนี่ยนี่หนังหนังไก่ปะเนี่ย
หอม หนังหนู
หนังหนู
นะ
หนูตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวผู้
ตัวเถิก
ตัวใหญ่
อันนี้ต้องทำให้สะอาด
ต้องทำให้สะอาด
ครับแล้ว
แล้วก็ หมัก พริกไทย ป่น หมักกระเทียม
แล้วก็รสดีน้อยนึง
อ่ะตรงนั้นอร่อยสุดเลยตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ อ่าใส่ผงผงปรุงรสนิดนึง
เพราะอร่อย นิดนึง
อ่าไม่งั้นไม่อร่อย
มันกันไม่แซ่บ
อ่าถ้าไม่มีผงนัวมันไม่แซ่บ
ใช่
อ้าว
อู้ดูกลิ่นดูกลิ่น
รสดี
หอมไหมหอมไหม
ดมกลิ่นดมกลิ่น
อูมามิ
อืมอูมามิว้า นี่
แซ่บ
หนูนาบ้านอะไรนะ
บ้านบึงหมู่ที่เก้า
บ้านบึงหมู่เก้า
ตำบลดอนแรด
ดอนแรด
อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
อ๋อนี่ฮะนี่ฮะ
เนี่ย
อ้าว
เอามาเด้อหนูนา
แซ่บอย่าบอกใคร
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเอาเอามา
กินหนูมันจะได้ไม่มากินข้าวเราอีก
ครับ
อ๋อเรียกว่าอะไรนะข่มขวัญมันนะครับ
อ่า
<laughs> หากินยาก
หากินยาก
ช่วงนี้อีสานก็จะนิยมกินแล้วก็
ครับ
ที่สำคัญราคาแพงด้วย
ราคามันแพง
โอ้โหเห็นวิธีการหาแล้วนะครับอย่าต่อเลยเนาะเวลาไปขายเนาะ
ใช่สองร้อยห้าสิบ
<laughs> โลสองร้อยห้าสิบ
ครับ
โอ้โหแพงมากเลยครับแต่ละตัวนี่นี่อันนี้หนูย่างนะ
ครับ
ไม่ใช่ไก่ย่างนะครับ
หนูย่าง
หนูย่างบ้านอะไรครับ
บ้านบึง
รัตนะอะไร
บุรี
จังหวัดอะไร
สุรินทร์
โอ้โหบอ
โอ้โหแซ่บอีหลี
โอ้โหบอ
แซ่บอีหลี
โอ้โหบอ
โอ้โหแซ่บอีหลี
กินเลย
กินต้องกิน
บอกไม่เคยกินหนู โถ
ลองลองลอง
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
โอ้แซ่บหลาย
แซ่บมั้ย
แซ่บก็ไก่
โอ้โหไหม
โอ้โห เอาเจษฎา
เอาขาเลยนะ
อ่าดูดูเนื้อเนื้อเนื้อขาดี
จะดีเหรอชานนท์
อ่า
ชิ้นมันใหญ่นะ
แค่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 หน้าผู้ใหญ่รู้หน่อยอ่ะผู้ใหญ่แนะนำหน่อยตรงไหนดีอร่อย
เนี่ยตรงนี้เนื้อมันจะเยอะ
จะดีเหรอครับ ฟันน้อยจะดีเหรอครับมันจะเหนียวนะครับ
ตีเข้าโคเลย
โอ้ย เจษฎา
เออเอา
กินกันทุกอย่างหนอนก็เคยกินแล้ว
อ่า นี่หนูย่าง
ด้วงก็เคยกินแล้ว
เอาเนื้อเนื้อดิ
หนูย่างยังไม่เคยกินเลยเนี่ย
เนื้อเนื้อหนังไม่กินก่อนเดี๋ยวไม่เนื้อเนื้อแหละ
อันนี้เหรอ
เออ
จะดีเหรอราชน
ลองลองลองก่อน
ช่างภาพดีบังคับจังเลย
อร่อยไหมยังอร่อยไหมล่ะ
ยังไม่ได้กิน เอาเลยเนาะ
เอาเลย
เอานะ
อ่า
โอ้โหกล้องเยอะจังเว้ย พอมั้ง
แซ่บอีหลี โอ้โห
โอ้โหดิ
โอ้ คนลุกคนลุกคนลุก
จิ้มนี่นี่
จิ้มหน่อยจิ้มหน่อยโอ้ย
เอาจิ้มจิ้มจิ้มเดี๋ยวเราต้องจิ้มหน่อยเอาไปจิ้มเลยจิ้มเลย มีกองเชียร์เยอะไม่ต้องกลัวกินเถอะหามาแล้วนี่
โอ้ย สุดยอด
เป็นยังไงล่ะ
อืมไม่บอกไม่ชิมเอง
แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
โอ้โหไหม
โอ้โหแซ่บอีหลี
เออเอากินเลยครับกินเลยครับกินเลย โอ้ยแซ่บ
เฮ้ยผัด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 เลยผัดผัด
ผัดผัด
ลองลองผัดกับหนูลองผัดหนูก่อน
ลองก่อนลองก่อน อร่อยจริง
เอานี่เด้อ
อ่า เฮ้ยกับข้าวดิข้าวคลุกข้าวคลุกข้าวเออ
กิน
ไอ้นนท์
คลุกข้าวคลุกข้าวเออ เฮ้ยอย่าไปใส่น้ำปลาเผ็ด
อุ้ยมันเผ็ดอยู่แล้ว
โอ
เหร้อเผ็ด
ย
เครื่องเครื่องเครื่อง
อยู่แล้วเหรอ
เครื่องมันร้อน
จริงเหรอครับ
กินแล้วเหือซัดออกมาเลย
จริงเหรอ
อืม
เอาต่อสิครับเอาเอ้ยทีมงาน กินเยอะๆกินเยอะๆทีมงานกินเยอะๆเออเอาน้ำหน่อย
เอาดิ
น้ำหน่อยเออ เอาเด้อ
เอาดิ
อ้าว
อร่อยมากเลยครับ
ยัง
อ๋อยังเหรอ
แซ่ยัง
ยัง ยังไม่ได้กินเลย
อ
ทำไมตือนเอาเขาเอาช้อนเข้าปากมันค่อยๆเข้าวะมันไม่งับเลยล่ะ
ม อ่า กึบ
อืมใจเย็น
มันสงสัยอะ
หนูมันดิ้นหนูมันดิ้น
อ่า
มันสงสัย
อืม
เป็นยังไง
ข้าวก็นุ่ม
อืม
เออข้าวก็นุ่ม
อืม
อืมหนูก็นุ่มนุ่มอืม
เออ
เผ็ดนะเผ็ดนะ
น่ะ
ทีมงานหลบหน่อยเด้อ
ทำไมอ่ะ
พอยัง
เออเอาอ่อมเอาอ่อมหน่อยหนึ่งดิ
ออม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 ตักให้เพื่อนด้วยตักให้เพื่อนด้วย
อืมจะดีเหรอนนท์
เออตักให้เพื่อนด้วยตักให้เพื่อนด้วย
อ้าว
โอ้ยครั้งแรกในชีวิต
เอากินได้อร่อย
โอ้ย
เขากินกันทั้งประเทศ
อืม
จริงเหรอ
โอ้ยกินได้
โอ้ เป็นไงบ้าง
<laughs>
โอ้ยทีมงานเนาะ
อืม
โอ้ยอันนี้กินจริงไหมเนี่ยเหงื่อออกเลยเนี่ย
อืมเอามันร้อน
มันร้อนเนาะมันร้อนเนาะ
เครื่องเครื่องร้อนมันเริ่มจะอ่อนแล้ว
เครื่องร้อนเครื่องร้อนเครื่องร้อน
เออเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อืมรสชาติจะแตกต่าง
อืม
เฮ้ยเป็นไง เป็นไงคุณเจษฎา
ไม่มีไม่มีขมเลยหน่อไม้เนี่ย
ไม่รู้เป็นไงห
อืม่
อกลับด้วยห่อกลับด้วย
เออ
เดี๋ยวห่อให้กินกันเลย
อืม
เออคนไม่ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะ
ครั้งแรกในชีวิต
กับการกินหนู
การกินหนู
บอกคุณผู้ชมนี่เป็นยังไงบ้างรสชาติ คนไม่เคยกินเป็นไงต้องกินไหม
กลัวจะติดติดแล้วมันจะเลิกยากนะเนาะ ติดแล้วต้องมาที่นี่นะมาที่นี่มาที่นี่นะ
หมูเก้า
อ่าหมู่เก้านะครับมาเลยมาเลยมา
อ้าวกินข้าว
เอากินข้าวครับเชิญเชิญ
มา
ฮะ
เชิญเชิญ
เอาลูกกันหมดแล้วจะไม่ได้เดินสวนเลย
มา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 